ตอนนี้เราอยู่กันที่
เราอยู่กันที่ร้าน
สวัสดีครับ พบกับ Family มีไฟ
เฮ้ย
ไม่ใช่
เฮ้ยคนละช่องห้ามอันนี้
เลิกไปแล้ว ช่องนั้นเลิกไปแล้ว
ไปแล้ว
ช่องอะไรนะ
ชอบทำจัง
ชอบทำจางเฮ้ย
ไทย เฮ้ยอะไรวะนะ
อันนี้ช่องชอบทำจางนะครับ ก็
ตัดทิ้งเลย
เราวันนี้เรามากินสุขสมนมสดกันนะครับ
Yes
เป็นครั้งที่สองที่บ้านเรามากินนะครับ
ครั้งที่สี่แล้วจ้า
ฮะสองสิ
สาม
เอาสามสามเหรอ
สามโอเค
นะครับร้านนี้ติด DAY นะครับนี่
ก่อนที่มานะเขายังไม่มีเนี่ยผมเพิ่งเห็นข้าวมันไก่สิงคโปร์น่าเป็นแบบเซ็ตข้าวมันไก่สิงคโปร์เลยแล้วเราไปดูเมนูอีกทีดีกว่าเราเลื่อนอ่ะโอ้โหไม่ได้เปิดเลยใช่
สวัสดีค่ะ
อันนี้เป็นทุเรียน ทุเรียนทั้งเล่มเลยใช่ไหมใช่เด็ก อ๋อไม่เกี่ยวมีอย่างอื่นด้วย
ผัดไทยกุ้งสด
โอ้นู่นกระดาษนู่นกระดาษอยู่นู่นเอามาให้น้ากับปากกาด้วย แล้วพอนั้นก็เรียกเขา
ก็เป็นเมนูอาหารนะคะของทางร้าน ก็จะมีทั้งของคาวและของหวานนะคะ
อันนี้ก็เทสดี
การเสียงคนอื่นเปิดอะทำห้องแอร์เลย
ใช่ ใช่ มันเก็บลิกการร้องได้วิธีร้องของฝรั่งเขาจะไม่เหมือนคนไทย
มีกินอะไร เอาข้าวปลาแกะเหมือนเดิมเนาะ
เอาเลยจดเลย
เฮ้ย
เอาข้าวมันไก่ไหม ข้าวมันไก่สิงคโปร์จะเป็น เมนูใหม่ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่ามาครั้งๆก่อนก็ไม่เคยเห็นเนาะ
ใช่ ตัวเซ็ตจะเป็นอีกหน้าหนึ่งนะครับ เนี่ยครับ
มีดูของหวานเอ้ยดูของ
นี่เขาก็จะมีจัด
เพราะว่าถ้าเราสั่งมาก็จะเป็นราคานี้เลยก็จะสำหรับ4ท่านอะไรอย่างเงี้ยครับ จะเป็นถ้วยแล้วก็กินกับไก่จานกลาง
ข้าวมันไก่สุขสมนะคะ
ดูแล้ว กะเพรา ไข่ข้น ข้าวไข่ข้นกะเพรากรอบ
มองว่าข้าวมันไก่ทอด
ข้าวมันไก่ทอดแม่
เอาอะไร
ของมิกจะเป็นไอ้นี่แม่บิงซูมัทฉะบราวนี่ เนี่ย
ยังเดียว
บิงซู ไม่ใช่บิงซูปังโอวัลตินเนาะทั้งงานนี้นะบิงซูปังโอวัลตินบราวนี่โอ้ชีเขียวยาวจังอะ บิงซูช็อกโกแลตโอริโอชื่อขนมปังสังขยา
นี่บอกมีคน ใช่ไหม
ทับทิมกรอบ อะไรอีกไหมครับอะไรอีกไหมครับ
น้ำอ่ะ
ดูแล้วเนี่ย
เอาอะไร
เครื่องดื่มใครเอาเครื่องดื่มอะไรไหมฮะ
มีเหรอ
โอ้นี่
นี่
อัญชันมะนาว
กินยัง
แล้ว นี่ อันนี้ที่ผมสั่งมาเป็น ปลาอะไรนะ
ข้าวปลาแพะ
ข้าวปลาแกะ
เฮ้ย
ข้าวปลาแพะ
ข้าวปลาแพะนี่ เราก็จะจิ้มนิดนึง แล้วก็กิน อือหือ คือผมว่านะใครที่มาแล้วไม่ได้กินข้าวปลาแกะเนี่ยผมว่ายังมาไม่ถึง
ที่หายแล้วเอามานี่เลย
เฮ้ย
<laughs> มาจั่วเลย
แบบมันดีมากครับมันเป็นของดี
อร่อย แย่เลยนะ
ธานอสตายแต่5 นาทีแรกตอนจบโทนี่ตาย
อันนี้เป็นน้ำอัญชัน
นั่นคือบอกทุกอย่างของภาค Endgame นะ แทบไม่ต้องดูเลย
เป็นไง โอเค
กำลังมีความสุขอยู่
ควรเข้าไปได้ไหมอ่ะ
นี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วยเอานี่ไปด้วย
นะขนาดเนี้ย อืม อืม อันนี้เมื่อกี้มิกบอกให้เอาบราวนี่ไปด้วย
อืม
อือหือ มาแล้ว อะไรวะ โอ้โห
อืมอืม
อันนี้ใครนะเนี่ยมันคืออะไรอันนี้ โอนตินเหรอใช่ไหม
ที่เตีย ร้อยเท่าไหร่139ไม่เยอะเท่านี้
เอาละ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  นี่น่าดู โอ้โหคิดแคทสีเขียวด้วย
ไม่อร่อย
จริงอันนี้จริงยอมรับ Very good แบบล่ามทรงในห้อย
Very good อื้อหือ มิกกี้หลักอ๋อไม่ใช่
อุ้ย ทำเดือ ทำเดือ มาครบเลย สลามนี่มันอิสลามจำแรงป่ะเนี่ย สองตัวมา แกม มีเนื้อความหวานด้วยนะ ไอตัว ช็อกโกแลตกับตัววิปครีม
รีวิวอาหารหน่อยค่ะว่าวันนี้เป็นไงบ้าง
ก็ไล่ตั้งแต่อาหารคาวก่อนเลยเนาะ ในส่วนของที่ผมสั่งเป็น กะเพราไข่ข้นหมูสับ รสชาติดีครับถือว่าตรงตามที่ควรจะเป็นเลย แล้วก็เครื่องดื่มรู้สึกเหมือนจะเป็น อัญชันมะนาวนี่ก็เข้มข้นแบบเปรี้ยวแบบ ถูกใจเลย ของหวานมีผมสั่งมาคนเดียวเมื่อวันนี้จะเป็นไอตัวทับทิมกรอบ ก็มันจะแปลกอย่างนึงคือเขามาเป็นร้อนเลย แต่ว่าพอน้ำแข็งใส่อ่ะมันก็จะตัดกันพอดีรสชาติหวานอะไรดีเลยอ่ะดีดีโอเคเลยมีมะพร้าวอ่อนใส่มาด้วย ส่วนของพวกขนมหวานอาจจะเป็นพวกบิงซูเป็นอะไรพวกนี้ดีอะครับดีดีร้านนี้มาน่าจะครั้งที่3นะวันนี้ ครั้งนี้ เอาไป9แล้วกันโอเค อันนี้ภาพรวมเป็นไง
รู้สึกเป็นไงภาพรวม
ข้าวมันไก่ทอด
อร่อย
บิงซูอ่ะบิงซู
บิงซู
อร่อย
ไอ้สามอย่างนี้ชอบอะไรไอ้ตัวนี้บราวนี่ไอ้ตัวนี้มัทฉะ
เบานี่
ตัวนี้โอริโอ
อืม
โกโก้เป็นไงโกโก้
แปลกๆไม่ค่อยเหมือนโกโก้
โอเค
แต่ก็อร่อยดี
โดยรวมให้สัก
ให้8
ภาพรวม
ข้าวมันไก่
อร่อยมากหนูเป็นพวกชอบข้าวมันไก่ที่แบบข้าวมันจะมันแล้วน้ำซุปมันมันหนูอาจจะเป็นคนชอบอะไรมันๆแหละก็เลยอร่อย
โบ๊ทกล้วย
อร่อยอยู่แล้ว ไม่ต้องพูดอะไรเยอะสมหวังหนูกินมา3 รอบแล้วมันก็เหมือนกันทุกรอบไม่มีอะไร
บิงซู
ทุกก็เหมือนเดิมอร่อย มาถูก
คะแนนโดยรวม
เอาไป10เลย อวยขี้อวย
ราชินีคาเฟ่นะ
ว่าไงครับท่าน
ก็ดีครับดีดีดีมากๆก็มาสามครั้ง ไม่ผิดหวังทั้งสามรอบ
ข้าวปลาแกะ
ข้าวปลาแกะข้าวปลาแพะ
โอ้โห ข้าวปลาแกะนี่ผมตกหลุมรักมันตั้งแต่รอบแรกที่มา ดีมากเลย
ดีอันนี้ดีอันนี้ดีจริงเห็นด้วย
อ่ะฮะ
เป็นคือถ้ามาร้านนี้แล้วไม่รู้จะกินอะไรมาข้าวปลาแกะ
signature เลยอ่ะ
ใช่แล้วก็บิงซูก็ รสชาติดีครับผมชอบอันนี้มากที่สุด
มัทฉะ
มัทฉะเพราะว่าผมสั่งมาแล้วก็
โก้
โดยรวมก็ดีครับส่วนโกโก้ก็ เออพอใช้ได้ครับ แต่ก็ดี ประมาณนี้แล้วก็
คะแนน
เออ ผมจำไม่ได้มันชื่ออะไรแต่น่าจะเป็น ขนมปังที่มี วิปครีมกับบราวนี่อ่ะอันนั้นก็ใช่
โทษโทษ
toast บราวนี่ เอออร่อยครับดีมาก ครับ
ให้กี่คะแนนนะคะ
สัก8แล้วกันครับ
โอเค โอเคแล้วรอบหน้าก็ติดตาม ว่าเราจะไปทานอะไรกันที่ไหน รอชมนะคะขอบ
อย่าแซวผมเยอะ
เจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายสวัสดีค่ะ